สวัสดีทุกคนนะคะ 3CE Asia Ambassador MINNIE ค่ะ
วันนี้สื่อมวลชนก็มาเยอะมากๆด้วยฮะมินนี่
ว้าวตื่นเต้นจังเลยค่ะ
และสื่อมวลชนเสียงดีมาก มินนี่อาจจะไม่ทันขึ้นมาฟังเสียงสื่อมวลชนเนาะ
ค่ะ
เนาะ
แต่เมื่อกี้ได้ยิน
ดังไปถึงข้างหลังเลยเหรอ
หนูรออยู่ ดังไปถึงข้างหลังเลยอะ
แต่อยากฟังต่อหน้าไหม
อยากฟังขอดังกว่าเมื่อกี้ได้ไหมคะ
สื่อมวลชนขอเสียงหน่อยครับ <laughs> หลังจากนี้สื่อมวลชนแบนดีเจนุ้ยแล้วนะ <laughs> ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการมาร่วมอีเวนต์นะฮะสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่ประเทศไทยเลยค่ะ
ที่ประเทศไทยนะฮะ และมาในฐานะของ
ใช่
Asia Ambassador ด้วยปรบมือกับมินนี่หน่อยได้ไหมฮะทุกคน ต้องบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยอีกหนึ่งคนนะฮะ ต้องพูดแบบนี้เลยก็ว่าได้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถามอย่างนี้ดีกว่า วันนี้แฟนๆมาเยอะมาก
ค่ะ
สื่อมวลชนมาเยอะมาก รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับมินนี่ครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ทางแบรนด์ 3CE นะคะ ให้เกียรติมินนี่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอ Neverland ทุกคนไม่คิดว่าทุกคนจะมาหามินนี่กันเยอะในขนาดนี้ค่ะ
ครับกำลังใจล้นหลามกำลังใจล้นหลามจริงๆฮะวันนี้มาพร้อมกับการเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
Cashmere Hug Lipstick
อ๋อต้องออกเสียงแบบนี้
ใช
ขอ่ อีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
Cashmere Hug Lipstick
โอ้ยมันรู้สึกอบอุ่นมันรู้สึกโอบอุ้มริมฝีปากของเราอย่างนุ่มนวล
ใช่นุ่มนวลเหมือนแคชเมียร์เลยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> รู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างฮะกับการเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick ในประเทศ Cashmere Hug
Hug Lipstick ใช่ค่ะ
Lipstick ในประเทศไทยของเรา
โอ้หนูดีใจมากที่ 3CE ได้ launch collection นี้ที่เมืองไทยแล้วนะคะมินนี่แอบมีโอกาสได้ลอง test collection นี้มาก่อนตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำ collection แล้ว ก็คือชอบมาก ๆ เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความนุ่ม นุ่มมาก ๆ ทาแล้วสบายริมฝีปากนะคะ แล้วก็pigment สีแน่นมาก ๆ ยังไงก็มีตั้ง
ครับ
10 เฉดสีเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะ
อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะครับและถ้าได้เห็นแคมเปญวิดีโอของมินนี่ไปก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าโอ้โหมินนี่ถ่ายทอดสื่อสารออกมาได้แบบว่าถึงใจถึงอารมณ์
ดูนุ่มไหมคะ
ดูนุ่มมาก
โดนออบอุ้มออบอุ้มด้วยน้องแคชเมียร์
สุ ดสุดสุดๆและมินนี่ทราบใช่ไหมครับว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปทั้งออนไลน์ออฟไลน์
ใช่ใช่
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะมาแล้วแบบนี้มาแล้วแบบนี้ออนไลน์ออฟไลน์ป้าย
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ ว้า วสวยจังเลย
สวยมากสวยมากสวยไหม สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับป้ายโฆษณานะฮะรวมถึงรถไฟฟ้าก็จะมีการ
ใช่ค่ะ
wrap มินนี่เข้าไปด้วย
ว้าว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาทุกคนไปที่ไหนก็จะเจอมินนี่ ไปที่ไหนก็จะเจอ 3CE
ดีใจมากเลยค่ะ ที่จะมีหน้าตัวเองในประเทศไทยเยอะๆใช่ใช่
อ๋อจริงๆ เชื่อว่า แฟนๆ ทุกคนก็ดีใจเหมือนกันนะครับ เอางี้ดีกว่า เห็นตรงนี้แล้วก็คือต้องบอกว่าสีอ่ะสีปากอะสวยมากเลยมินนี่
สวยไหมคะ
สวยไหม สวยสุดๆ สวยมากจริง ๆ สวยจริงๆ
ค่ะ
แนะนำได้ไหมว่าถ้า
ได้เลย
จะแบบมันจาก10สีใช่ไหมฮะ
ค่ะมีทั้งหมด 14 ค่ะ
ถ้าเลือกสัก3สีแนะนำแฟนๆ และสื่อมวลชนที่นี่
ค่ะ
สีอะไรดีครับมินนี่
ถ้าเกิดว่าเลือก 3 สีใช่ไหมคะ อันดับแรกขอเลือกสีที่มินนี่ทามาในวันนี้นะคะ คือสี Taupe Beige เหมาะสำหรับสาวๆ warm tone นะคะ จะเป็นสีมีความเป็นสีน้ำตาล เป็น mocha mousse ซึ่งเทรนด์สีในปีนี้ก็คือสีน้ำตาลทุกคนรู้ไหมคะ ไม่รู้หรอเอาไม่เป็นไร ก็คือถ้าเกิดว่าอยาก in trend ก็ต้องทาสี taupe beige เหมือนที่มินนี่ทาในวันนี้นะคะ
ครับ
เป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลที่ถูกต้องอ่ะประมาณนี้
สีน้ำตาลที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้
ใช่ แล้วก็สำหรับสาวๆ neutral tone นะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นสี hush red นะคะ เป็นสีแดงสว่าง ก็คือตื่นมาปุ๊บอ๋อนึกอะไรไม่ออกทาสี hush red รับรองว่ารอดแน่นอนค่ะ
จบเลย
จบเลย สีเดียวจบเลย
สบายๆ เป็นสีพื้นฐาน
สบายๆใช่ เป็นสีพื้นๆนะคะ
สีกลางๆ สีพื้นฐานที่แบบหยิบขึ้นมาใช้ได้ตลอดเวลา
ใช่ สีกันตายค่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือสี Cozy Whisper นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆ cool tone
อ๋อ
ก็จะเป็นสีชมพูตุ่นๆ ก็จะมีความเท่ มีความ fierce นิดนึง
ครับ
ค่ะ ก็คืออยากแนะนำกับสาวๆ ที่เอาวันนี้อยากจะได้ลุคเท่ๆหน่อย ก็จะแนะนำเป็นสี Cozy Whisper ค่ะ
นั่นก็คือ Cashmere Hug Lipstick ของเรานั่นเองนะครับ มี 10 เฉดสี แต่มินนี่แนะนำ3เฉดสีนี้ ขอย้ำชัดๆ 3 เฉดสีนี้อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อแบบว่าพอจบงานอีเวนต์ตรงนี้จบปุ๊บ
ค่ะ
ต้องรีบวิ่งเข้ามานะฮะ จับจองเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ
สีอะไรนะฮะ
สีแรกนะคะ สี Taupe Beige ค่ะ
ครับ
สีที่ 2 เป็น Hush Red
ครับ
แล้วก็สีที่ 3 เป็น Cozy Whisper ค่ะ
ฝาก 3 สีนี้ไว้ด้วยนะฮะ รับรองว่าใช้แล้ว สวย
สวยปึ้ง
สวยปึ้ง สวยปึ้ง สวยแน่นอน แต่ทั้ง 10 สีก็คือสวยหมด
สวยทุกสีค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนมาลองทุกสีเลย
หรือเข้าไปที่ 3CE Dream ของเราก็ได้
ใช่แล้ววันนี้สามารถลองได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ไม่ได้มาเฉพาะงานเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick เท่านั้นเพราะมินนี่คือ
ค่ะ
Asia Ambassador เนาะถ้าจะให้แนะนำผลิตภัณฑ์ของ 3CE นะฮะชิ้นอื่น ๆ อีก
ค่ะ โอ้
แนะนำให้หน่อยได้ไหมครับ
เลือกไม่ถูกเลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มินนี่ใช้ประจำเลยนะคะก็จะเป็นแนะนำเป็นลิปอีกคอลเลกชันหนึ่งจะเป็น
ครับ
Shine Reflector นะคะ จะเป็นลิปที่มีความมันวาวทำให้ปากอวบ ดูแบบ
อวบอิ่ม
ดูอวบอิ่ม แล้วก็ดูฉ่ำ glow แบบ 3D ค่ะ
ว้าว
ใช่สำหรับคนที่ริมฝีปากแห้งโดยเฉพาะนะคะอยากให้ลองตัว
อ๋อ ครับ
Shine Reflector เพราะว่าทาแล้วดูริมฝีปากชุ่มชื้นแน่นอนค่ะ
ครับครับแนะนำตัวนี้นะฮะ ถ้าชอบแบบว่าริมฝีปากชุ่มชื้นอวบอิ่มอ๋อมีอีกไหมฮะ มีอีกไหม
อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงแต่ว่ามันเหมือนเป็น spoil นิดนึงอะค่ะ
หรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนที่เมืองไทยยังไม่เข้าแต่แอบ spoil ให้ Neverland ก่อน
ระดับ Asia Ambassador มาทั้งที spoil ได้เลยฮะ เต็มที่
ค่ะก็จะมี blush lighter นะคะ ที่กำลังจะ on ที่เมืองไทยเดือนหน้านี้
อ๋อ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันค่ะ เป็น blush lighter ใน item เดียวกัน
นะครับ นั่นก็หมายความว่าเดือนหน้าเจอแน่นอน
เจอแน่นอนค่ะ
เข้า 3CE ปุ๊บได้ของแน่นอน
blush lighter
แบบนี้
รอเลย รอเลย
อยากสวยอยากดูดีแบบที่มินนี่แนะนำเลยนะฮะ
ปังปังแน่นอน
เก็บทุกตัวทุก item ให้ครบเลยแบบนี้นะฮะ สวยแน่นอน
ใช่ สวยแน่นอนรับประกันค่ะ
ครับ ครั้งนี้มินนี่มาเมืองไทยต้องบอกว่าหลากหลายกิจกรรมที่มินนี่ไปมาก ใช่ไหมฮะโปรโมทมินิอัลบั้มของมินนี่เองซึ่งก็โอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกคนก็เขาเรียกว่าการต้อนรับเป็นอย่างดี การตอบรับดีมากๆ ติดชาร์ต
ใช่ ว้าว
มากมายถูกต้องไหมฮะมินนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทุกคนชอบโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของมินนี่ที่มินนี่ตั้งใจทำมาก ๆ ค่ะวันนี้
ครับ
รอบนี้ก็ความจริงมินนี่มาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วค่ะ
ครับ
มาโปรโมทโซโล่อัลบั้มที่เมืองไทยก็หวังว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ลองไปฟังได้อัลบั้ม Her ค่ะ เป็นโซโล่อัลบั้มแรกที่มินนี่ตั้งใจทำค่ะ
ไม่หมดเพียงเท่านี้เห็นมี Pop Up Store ใช่ไหมฮะออกรายการต่างๆ
ใช่ ใช่ค่ะ มี Pop Up Store ด้วย
ใช่
Pop Up Store นะคะ ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้แวะไปก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ มีจนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับ อยากรู้กลับมาทั้งที มาทำงานหมดเลยอ่ะมินนี่
ใช่
แล้วจะมีเวลาว่างจะอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าสมมติมีเวลาว่าง มี gap ว่างสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
ความจริงรอบนี้ยังไม่ได้ทำหนึ่งอย่างค่ะ
คือ
ยังไม่ได้ไปนวดเลยอ่ะ ยังไม่ได้ไปนวดเลยค่ะ ปกติหนูกลับมาทุกครั้งจะต้องหาเวลาไปนวด แต่ว่ารอบนี้
อ่า
busy มากจริงๆ ไม่ได้ไปนวด ใช่
ครับ
ก็อยากไปนวดแล้วก็ แต่ว่ายังโชคดีที่มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับที่บ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ
ได้เจอครอบครัวแล้วเรียบร้อยก็จบ
ได้เจอแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็มาด้วยนะคะ แต่ไม่บอกว่าอยู่ไหน
<laughs> เหลืออย่างเดียวงั้นเหลือขาดนวดอย่างเดียว
ขาดนวดอย่างเดียวยังไม่ได้ไปนวดค่ะ
ขอให้หาเวลาได้ ขอให้มีเวลานั้นและได้เจอ
ขอบคุณค่ะ ต้องไปนวด
กับ คุณหมอนวดเจ้าประจำเนาะ
มีเจ้าประจำค่ะ อุบไว้ก่อน
นวดที่ไหนก็ไม่เหมือนนวดเมืองไทย
ไม่เหมือ
ไทย massage ของเรามันโด่งดังอยู่แล้ว
น The best ใช่แล้ว
<laughs> นะขอให้ได้นวดนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอให้ได้นวดฮะ
ค่ะ
มาพูดถึงโซโล่อัลบั้มอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ
challenge ต่างๆ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ Her โอ้มากมาย
เต้นเต้นกันหรือยังคะ
อย่าบอกนะว่าจะเต้นโชว์มินนี่ อย่าบอกนะ
ว้า ย
อย่าบอกนะฮะ นี่เหล่า influ ต่างๆ เนี่ย เออ
เดี๋ยวจะรอดูค่ะแต่หนูก็เช็ค feedback ตลอดค่ะ feedback ดีมาก
ใช่ไหมคะ
อยากให้ Neverland ไทยมาเต้นกันเยอะๆ
นะฮะ อยากจะฝากอะไรกับสื่อมวลชน แล้วก็เนเวอร์แลนด์ชาวไทยไหมครับ
ค่ะก็ฝากทุกๆคนแล้วก็แฟนๆชาวไทย Neverland ทุกคนนะคะมินนี่ก็เพิ่งปล่อยโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของมินนี่ที่ชื่อว่า Her ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ไปติดตามกันได้มีทั้งหมด 7 เพลงนะคะมินนี่มีส่วนร่วมในการ produce ทุกๆ เพลงเลย แล้วก็ตั้งใจ ใส่ใจในทุกๆ รายละเอียด มีส่วนร่วมในการคิดตั้งแต่คอนเซปต์จนถึงทุกๆ อย่างเลย ก็อยากให้ไปฟังกันได้ค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่า หนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยของเรา แล้วก็เป็นคนที่เก่งมาก ๆ จริง ๆ ทุกเพลงที่ทำออกมาก็ดีมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ๆจริง ๆนะฮะถูกใจถูกอกถูกใจเนเวอร์แลนด์ไทยมาก ๆ เลย และชาวไทยทุกคนมาก ๆ เลยปรบมือให้กับมินนี่สักครั้งหนึ่งก่อนได้ไหมครับทุกคน ปรบมือให้หน่อยฮะปรบมือให้หน่อยฮะ
ค่ะ
สุดท้ายจริง ๆ ตอนนี้ฝากหน่อย Cashmere Hug Lipstick ฮะมินนี่ฝากอะไรกับแฟน ๆ และสื่อมวลชนหน่อยครับ
ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะ วันนี้มาลองกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ กับ 3CE Cashmere Hug Lipstick นะคะ มีทั้งหมด 10 เฉดสี รับรองว่าถ้าได้ลองเนี่ย ริมฝีปากนุ่มแล้วก็ละมุนทั้งวันแน่นอน ก็อยากให้มาลองกันค่ะ
ต้องลองนะฮะ ถ้าได้ลองแล้วจะนุ่มละมุนตลอดวันอย่างแน่นอนกับ Cashmere Hug Lipstick และวันนี้กับงานครั้งแรกกับ 3CE ของมินนี่ในฐานะ Asia Ambassador ทุกท่านฮะ ขอเสียงดัง ๆ ให้กับมินนี่นิชา